กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเขื่องคำตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดา บั้งที่สองจอเจริญสุขสามทองภักดีสี่นาซาประเทศไทยห้าสอบุญโฮมหกโล่เงินเจ็ดเทพพนมแปดธนพัฒน์การช่างเก้าเจนจิราสิบดอกไม้เงินสิบเอ็ดฟ้าหลังฝนสิบสองพงเจริญสิบสามหนึ่งอุบลสิบสี่กะทิทองคำสิบห้าหนุ่มเมืองศรีสิบหกเหนือฟ้าสิบเจ็ดเทพอุดรหนึ่งสิบแปดเทพอุดรสองตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าฟ้าฟ้านะครับผมมาบวกไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์นะครับบวกตาหวานคนรูปรอนะครับบวกกิโลหน่อยซิดไพ่ดำนะครับโอ้โหบวกลายบวกเลยนะหลอดบวกให้นะครับผมมาทำบุญปักโบหนึ่งร้อยบาทนะครับร้อยเดียวนะครับผมมีสองสนามนะครับอ่าอ่าทั้งนี้ประเภทนี้ติดโบร้อยเดียวนะครับผมอีกทั้งหนึ่งอ่าบ้านสงย่างติดโบอ่าสามเพียงเพียงนะครับอ่าอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับแต่รายการบั้งไฟก็แตกต่างกันอยู่นะครับแตกต่างกันหลายเลยทีเดียวนะครับผู้ใดมักเชียร์มักรุ่นบรรยากาศประเพณีบุญบั้งไฟกะมาบ้านเขื่องคำนะครับผู้ใดมักเชียร์แบบแบกจอแบกจอเข้าในในรูปแบบสนามนะครับรวดเร็วทันใจนะครับผมแบบมืออาชีพนะครับก็ไปส่งย่างนะครับผมการเปรียบเทียบกันก็คืออ่ะสมัครเล่นกับมืออาชีพประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความพร้อมของคนที่เดินทางไปนะครับมักมองใดไปมองหันใกล้มองใดไปมองหันนะครับมองไฟก็ดีสุมองนั่นแหละครับแล้วแต่คนมักนะครับผมอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับส่วนความชอบส่วนตัวนะครับบอกก่อนนะความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวกับไผทั้งสิ้นนะครับห้ามมาด่ากันนะครับมักแอดเทวดาบ้างเดียวแคนแคนนะครับ <laughs> ผู้ใดสิวางได้ก็สร้างนะครับมักแอดเทวดานะครับผมแล้วก็นั่งต่อคนสวยนะครับเชียร์น้องฟ้าใสนะครับน้องฟ้าใสผู้เดียวแคนแคนนะครับแล้วก็ไอแอดผู้เดียวแคนแคนนะครับเออเชียร์แอดเทวดามืออื่นนะครับผมเออแต่ลุงหลอดอาจจะไม่ได้ไปนะครับท่านไปก็ไปเขื่องค่ำนี่แหละนะครับผมติดโบลอยเดียวนะครับอ่าบ่ได้ไปนะครับพอช่วยให้อ่าหอมกับกระเทียมมากระสอบหนึ่งมืออื่นว่าสิปลูกหอมนะครับ <laughs> หรือสิสีคานก็บ่ชักนะครับผมเตรียมตัวไว้จะปลูกหอมนะครับผมปลูกไว้ให้กินดอกนาวานะครับที่เหลือก็เก็บไว้ใส่